พักเมื่อย Jag kan hämta i kylen sen.
Ja,
เก็บยังบ่เสร็จดอกเศร้าเมื่อยก่อน
Hallon och rabarber.
Hallon och
Rabarber.
Rabarber.
Ja, de surt.
Jaha, första jag tänker var julgubb, jag ser det så rött. แต่แรกแนมเห็นแต่หน่วยมันเนาะเด้อว่าบักอันบักสตรอเบอรี่หอบของขึ้นมายังบ่แล้วดอก กินอันนี้เศร้ามีแห้งก่อนสิตายกันละเมื่อยขึ้นมาก็คู่ฟอฟอฟอสิตายสตรอเบอรี่กับไอศครีม Pepper har du มีบ่กระดาษตั้งนี่ก่อนพี่น้องไปหาหมอมาเมื่อวานบ่ได้อันถ่ายอ้าวขยายปัญญาหามันโพดไปหาหมอมาเมื่อวานนี่ให้บ่ได้ถ่ายคลิปดอกลบมากอะกินข้าวแล้วก็นอนเลย วัดไอศครีม
Ja, den är god.
ใส่เบิ่งคือว่าบ่แซ่บสูด
Mm.
มันส้ม
Ja.
โอ้ยไงเด้เปิดกาแฟมันอยู่ดัง
Mm.
เขาแถมมาขนมมัน ขนมไหว้พระจันทร์กับขนมอันคือหยังวะปลาท่องโกหวาน มันถือของทับมันเลยแบนแต๊แต่เขาแถมแล้วก็แถมขาไก่ให้ของกินข่อยเอาไว้แต่เขาพอกแกะๆอีกแล้วแล้วของกินข่อยก็หลายเพราะของข่อยเลยได้ข้าวโพดมาแล้วแล้วสิฝานพริกก็ซื้อมาแล้วมื้ออื่นกินกับเป็นสลัดกล้วยเล็กมื้อหน้านี่อยากกิน Banan.
Mm.
Lilla banan är lika som sådär fingern. Sen de två. กล้วยตาก เนื้อสดเนื้อสดหมดแล้วงับเนาะโอ้ย
Ja, det fan också.
เออเอา
Helvete.
มีผัวเฒ่าก็ซ้ำมีลูกน้อยหาลังเทื่อน จับถ้วยเองก็บ่เป็นเลยฝรั่งซื่อคักเด้ ความเสือกูก็สิความกินเห็นบ่บ่มีปัญญายัดอันใหญ่มาใส่ปากเจ้าของเลย มันโค้งไปได้กูก็สิโค้ง อันนี้ไปเอาของแล้วบาดนี้อันกล้องมันสีกเขาแล้วออกใบประกันให้อยู่ปั๊มน้ำมันเมื่อกี้นี้แต่บ่มีปัญหาดอกมันหายกล้วยอันเดียว เอากูสิเก็บมาไว้ดอกขยะ มันก็แซ่บอยู่ มันจืด Det känns inte så gott som vi köper förut.
Det var en gång.
Mm. Köpa 10 gånger har en gott.
Mm.
มันยังใหม่อยู่มันบ่มีรสชาติหยังเลย
Nej.
คั
Det är ju ingenting.
นบ่ซั้นก็ได้แต่รสเปรี้ยว
Det är ju vit.
ฮะ Hur mycket 35?
Va?
35 på en låda.
Mm. Ja.
มาแต่สเปนก็ราคานี้แหละ ไปหาหมอกายภาพเมื่อวานนี้ มันบ่ดีขึ้นแล้วหมอก็เบิ่งขาแม่น้อยตรวจขาแม่น้อยมันสั่น บัดนี้หมอก็เลยให้กายภาพอยู่บ้านปกติแล้วหมอก็เลยส่งแม่น้อยกลับคืนไปหาหมอยา แม่น้อยก็เลยว่าเดือนที่แล้วข้อยมาหาเจ้าแล้วเจ้าบอกว่าเจ้าสิคุยกับหมอให้ข้อย เจ้าสิอัน ส่งข้อยไปหาหมอยา หมอก็เลยให้แม่น้อยเบิ่งอีเมลฉันส่งไปแล้วเขาบ่ตอบฉัน เธอต้องโทรไปเองเด้อว่าซั่น เขาบ่ตอบฉันตั้งแต่มื้อฉันส่งแล้วเขายังบ่ตอบฉันอยู่ว่าซั่น บัดนี้สรุปแล้วกายภาพบำบัดก็บอกว่ามันต้องมีมันเกี่ยวกับเส้นประสาท แม่น้อยก็เลยว่ามีผลมาจากยาเพราะปกติฉันบ่เป็นเพราะฉันมาเปลี่ยนยามันเป็นแต่แรกมันสั่นแต่มือตอนหลังมามันเป็นหลาย เอ้า แล้วเจ้าตอนเจ้าโทรมาหาหมอเจ้าบ่ได้บอกติ บอกอยู่แต่เขาบ่ให้ข้อยไปหาหมอยาเขาให้ข้อยมาหาหมอกายภาพบำบัดข้อยก็บ่เข้าใจ ข้อยก็เลยบอกเจ้าส่งข้อยไปหาหมอคือเก่าหั่นเด้เลยว่าจั่งซี้ ถามว่าแม่น้อยได้ซื้อยามากินบ่อัน ไปแล้วสมองแมกนีเซียมซื้อมาอยู่ว่าซั่นมันก็หลับดี แต่ข้อยก็ปวดคือเก่าล่ะ ลบมาเมื่อวานก็เลยมากุ้มโทรศัพท์หาหมอ ทั่วที่หมอโทรกลับขึ้นมากับบ่าย 2 เคิ่งเมื่อวานนี่ โทรมาแล้วบัดนี้แม่น้อยก็บอกอาการเองพ่อใหญ่อันสิบอกแม่น้อยว่าบ่ต้องดอกเจ้าบอกมันบ่ได้ได้ใจข่อยก็เว้าเองว่าซั่น เมื่อวานแม่น้อยก็เลยเว้ากับอันสายทางโรงพยาบาลเองบัดนี้เขาก็เลยโทรไปหาหมอประจำตัวแม่น้อย อาทิตย์นี้บ่มีคิว เขาให้แม่น้อยนะวันจันทร์นะโทรแต่เช้าๆบ่มีเวลาให้มันเต็ม อาทิตย์นี้เต็มแล้วอาทิตย์หน้าให้โทรวันจันทร์แต่เช้าๆว่าซั่นว่า อันนี้ก็หน้าบูดหน้างอเมื่อวานนี่ข่อยแฮ่งอารมณ์เสียข่อยแฮ่งเมื่อยข่อยก็เลยหนีไปนอนเมื่อวานนี่ อันย่านห่วงขาเมียกับเทิงห่วงอยากให้เมียพ้อหมอ แต่ว่าก็ย้านเมียไปเมืองไทยไวก็เลยบอกว่ากูบ่ได้ปัญญาอ่อนก็ยังว่าหิมะหมดกูจั่งสิไป มันพร้อมยามใดกูไปเดี๋ยวนี้ก็ได้มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้แต่กูบ่ย้านว่ากูลบมาเข้าคิวหาหมอน่ะมันยากก็เลยว่าจั่งซี้กูฮู้อยู่กูสิไปตอนใดนะกูบ่ทิ้งมึงดอก <laughs> ย้านเมียทิ้งตอนนี้นะเมียเลยว่ากูรู้อยู่กูรู้อยู่ว่ากูสมควรสิเอาหัวกูไปตอนใดว่าซั่นดอก กาแฟ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเหลือแต่หมอก็ยังว่าเหลือแต่หมอยาแล้วจากหมอยาก็เหลือแต่เวลากำหนดไปเท่านั้น
Ja, bra.
ตั๋วเครื่องบินบ่ได้ซีเรียสกดปุ๊บจ่ายปั๊บตั๋วก็มาปุ๊บคือกันตัวเองกุ้งสุรีเต็ง
Ja, det är bra.
เจ๊เอื้อยก็เลยไปอังกฤษบัดนี้ไปลอนดอนไปกับหลานหลานมาเรียนก็เลยไปนำหลานไปเที่ยวนำหลานอยู่ตอนนี้ไปลอนดอนไปลอสแองเจลิสอิหยังบ่เห็นลงรูปอยู่บอกน้องว่ากูจะให้มึงมาหาเด้ว่าซั่นโอ้กูต้องไปเฮ็ดวีซ่ากูบ่ไปดอกเขาบินไปบ่ใช้วีซ่ากูสิไปหามึงอยู่ว่าซั่นตั๋วบ่ได้แพงบ่ได้แพงเท่าไปเมืองไทยเด้ว่าซั่นดอกทางหยังก็เคลียร์ไปเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่หมอยานี่ล่ะทุกอย่างพร้อมแล้วยังว่าเจ๊เอิ้นก็ได้ว่ากูสิรอไปไล่ๆมึงมึงไปกูก็ไปไล่ๆมึงพอดีว่าซั่นไปพ้อกันอยู่เมืองไทยว่าซั่นว่าแต่สิอดใจได้บ่ดอกย้านใกล้สิเมษาก็สิอยากเมือได้บัด Hon har tappat nyckeln, lägenhet.
Va?
Min syster. Gå ut och resa. Sen komma hem. Tappa nyckeln.
Mm.
Lägenhetsnyckeln tappa. Ringa över att sen det ramla, tappa i taxi. Kan jag söka någonting i väskan sen borta. Ringa ta sitt. Sen taxi ta tillbaka. ถ้าจะไปเที่ยวไปจกหน้าจกหลังหากุญแจอพาร์ตเมนต์มาเห็นไหม
Tappa nycklarna.
อืม
Slarva bort. Eller som du brukar göra.
อืม นั่น กูสอนให้ฟัง
Kan inte supa om jag ska tappa bort allting.
กูสอนให้ฟังปั๊บก็เข้าโตกูปุ๊บ เอ้ยเจ้าก็คือเจ้านั่นล่ะเห็นว่าเจ้าก็เคยเฮ็ดเสียในแท็กซี่อยู่ซั่นโอ้ยบอกมึงกูจะว่าจังว่าจะสอนอีหยังให้ฝรั่งฟัง มันสิเอาเฮาไปเปรียบเทียบทันที <laughs> อันนี้กรรมต่อหน้าต่อตาเลย ดีตัวหลานชายเพิ่นอยู่นำเด้เพิ่นไปเที่ยวกับหลานชายหลานชายบินมาแต่เมืองไทยมาเรียนนั่นมาเรียนอยู่เมืองบาสเมืองบาสบัดนี้เขาบินมาแต่เมืองไทยอาทิตย์นี้แหละเขาบินมาเพราะว่าผัวเพิ่นน่ะแพ็คเสบียงส่งมาให้แม่อีกหลานก็เลยบินเอามาส่งแล้วก็เขาก็เรียนอยู่ใกล้ๆเมืองเพิ่นอยู่นั่นแหละบ่ไกลดอกเขาก็เลยบินมาหาเพิ่นเพิ่นก็เลยไปนำเขาบัดนี้ไปอยู่อพาร์ตเมนต์นำเขาบัดนี้ไปเที่ยวต่อ
Ja.
De har köpa lägenhet. Det fin. Hon har visa lägenhet en apartment งามงาม
När?
I Los Angeles. Los Angeles var någonstans.
Nej, det vet inte jag.
หามเอ้ยกูบ่ได้เก่งทางชน
Jag har aldrig hört talas om.
England har många olika va?
Ja.
เออ det är hon skriver idag jag har sett hon i Los Angeles nu. Bus och Los Angeles. Jag vet inte var någonstans. Jag läser bara. มาถามว่าอยู่หม้องใดเด้อกูบ่ได้เก่งแผนที่เด้อบ่มีหมู่เม้ามอย
Ja, vilken nyckel har du hon har tappat då?
Nyckeln som hon bor, hon lägenhet i Baitan.
Sen det, hon åker med taxi. Sen tillbaka hem där borta. Sen ringa. Efter det vänta 2 timmar, taxi tar bak.
Så fick tillbaks nycklarna då?
Hon, det är hennes man, barnbarn från Thailand komma hälsa på. Han det är bra på engelska. Han ringer. Han klarar för henne. หลานมันเก่งภาษา มันก็โทร
Nycklarna kom tillbaks då?
Ja, hon kom inte bak, hon kan inte komma i.
Nej.
Hon väntar 2 timmar.
Ja. Vi kan vara jävligt nöjda att de kom tillbaks.
Det kan inte komma snabbt taxi, det, vad heter det? Upptaget. Måste vänta. Han kör till person annat klart, sen det tillbaka till henne. แท็กซี่เขากลับไปส่งคนอื่นแล้วเนาะ
Ja.
ต้องรอเขากลับมาเนาะ สวีเดนมีบอกแบบนี้ Sverige har det färdigt lika som mig.
Jag vet inte. Någonstans har de väl kanske. Något liknande i alla fall.
Det är klart bara skära och varm äta.
Ja.
ข้าวต้มมาสุกแล้ว
Ja.
ข้อยว่าน้องเจ้าบ่เคยเห็น Jag tror Sven kanske han vet. Han tycker om på lära eller kolla annat så. Han är bra för, vad heter det? เออ grönsak. น้องชายลาวน่ะเก่งเรื่องผักเรื่องหญ้า เขาเรียนรู้โลกนี่หยังไป พ่อใหญ่นี่บ่ได้สู้น้องชายดอก เรื่องเรียนรู้โลกรอบตัว ขนาดเผือกยังบ่ฮู้จักเนาะ มาถามว่า อันนี้คือหยัง ก็ยังว่าทาโร่ ทาโร่ ทาโร่ อีหยังคือทาโร่ เอากับภาษาบ้านเธอมันเอิ้นทาโร่ ภาษาไทยมันแปลว่าเผือก ให้กูแปลจั่งใดให้ฟังเนาะวะ บาดเอาไปให้เนาะ บาดเพิ่นโทรศัพท์หาน้องชายเพิ่น ข้อยก็เลยไปยืนอยู่ใกล้ๆ ข้อยก็เลยฮ้องใส่ เจ้าฮู้จักบ่คำว่าเผือกน่ะ เว้าให้อ้ายเจ้าฟังแหน่ น้องชายเขาฮู้ บัดนี้เขาก็เลยเว้าให้เพิ่นฟัง เพิ่นบ่เคยเห็น เพิ่นไปอันซื้ออยู่ในห้างอีหยังก็บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นแหละ เจ้าบ่ซื้ออาหารชนิดอื่น เจ้าซื้อวนๆ แต่ของเก่านั่นล่ะ กินเมนูใดก็จะกินเมนูนั้นเนาะ เดี๋ยวสิแกะกล่องก่อนพี่น้อง ยังบ่แล้วอยู่ ไปแล้วจ้า รักนะ จุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า